เคารพ กระผมสุทิน คลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทยครับ ผมได้รับมอบหมายจากผู้เสนอร่างคือท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ให้ทำการสรุปในร่างที่3ร่างนี้สาระสำคัญก็คือเราขอแก้ไขมาตรา159ก็คือคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีนะครับ จากเดิมซึ่งเรากำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ว่านายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย ไม่ได้ระบุชัดว่าจำเป็นจะต้องมาจากสส จากใครก็ได้ ขอแต่ผ่านความเห็นชอบของสภา เราขอแก้เป็นว่า คนที่จะได้รับเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นอีกข้อหนึ่ง คือต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรค ที่จะเสนอนั้น ด้วยเหตุผลที่เรา กราบเรียนครับท่านประธานที่เคารพครับว่า เรื่องนี้หลักใหญ่ใจความนั้นก็คือหลักการยึดโยง กับประชาชน ซึ่งวันนี้เพื่อนสมาชิกหลายท่าน ทางท่านวุฒิสมาชิกก็เคารพท่านนะครับบอกว่า เรากำลังแก้รัฐธรรมนูญเป็นเชิงอุดมคติหรือไม่ เชิงอุดมคติอย่างเดียวหรือไม่ จริงๆถูกนะ ถ้าพูดถึงหลักการประชาธิปไตยแล้วถ้าให้ความได้ความเข้าใจจริงๆเนี่ย หนึ่งแหละ มันต้องเกิดจากอุดมคติหรืออุดมการณ์ก่อน ขาดไม่ได้ต้องยึด ถ้าไม่ยึดอุดมการณ์ประชาธิปไตยไม่ยึดอุดมคติแล้วเนี่ย ไปสู่ระบบที่สองก็คือประชาธิปไตยในฐานะที่เป็นรูปแบบ ท่านจะออกแบบไม่ได้ กำหนดรูปแบบยังไงระบบยังไงถ้าไม่ยึดโยงกับอุดมคติ และมิติที่สามของความเป็นประชาธิปไตยก็คือต้องมีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย ถ้าเราทำได้ในสามมิติ เราจะได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ เพราะนั้นวันนี้แน่นอนเราแก้หนึ่ง ก็เป็นเชิงอุดมคติแหละ ก็เป็นอุดมคติทั่วโลก คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าบอกว่ามาจากการเลือกตั้ง อังกฤษชอบพูด เป็นที่นิยมกันมาก เป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน นี่คือหลักที่คุยกันมาก เพราะนั้นนี่ของเราคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าเราคิดจะไปเอาใครก็ได้มาเป็นเนี่ยแม้จะให้สภารับมันก็ห่างไกลจากความเป็นอุดมคติเพราะนั้นไม่ปฏิเสธ ว่าเราแก้เรื่องนี้ด้วยการที่จะต้อง ยึดหลักอุดมคติประชาธิปไตยไว้ให้แน่น แต่เราก็ไม่ละเลยในเชิงความข้อเท็จจริงและรูปแบบ ข้อเท็จจริงคือยังไงครับรูปแบบคือยังไงครับ อุดมคติจะกินไม่ได้ที่กินได้ก็คือต้องยึดโยงกับประชาชน คำว่ายึดโยงนี่ ไม่ได้พูดกันเพื่อเท่ๆนะ แต่ยึดโยงนี่มันมีคุณค่าในตัวมัน ยึดโยงยังไงครับหนึ่ง คนจะเป็นมาเป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศ กำหนดชะตาชีวิตประชาชนนี่หนึ่งยึดโยงโดยประชาชนต้องตรวจสอบผ่านขั้นตอนการคัดกรองมาอย่างดี การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก่อนเนี่ย ผ่านการคัดกรองมาแล้วเบื้องต้น คนจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่ยังไม่ต้องพูดถึงนายกนะ ชาวบ้านเขาต้องคัดเขาต้องดูคุณสมบัติดูพื้นเพดูที่มาถึงให้เป็นผู้แทนได้ เมื่อขั้นที่หนึ่งผ่านแล้วก็เชื่อว่าจะได้คนที่ดีละมาสู่ขั้นตอนจะเป็นนายก สภาก็ค่อยมาคัดกันอีก นี่เขาเรียกว่าให้ประชาชนได้ตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นจนผ่านมาเป็นลำดับลำดับเราจะได้คนที่ดีที่สุด ไม่ใช่จู่ๆแล้วนี่เราไปเอาใครมาแล้วก็ให้มายัดให้สภายกมือปั๊บนี่ประชาชนเขาไม่ได้ตรวจสอบนี่หลักที่เราสำคัญที่สุด ประการต่อมาคุณค่าของการยึดโยงก็คือ เมื่อ ไปเป็นผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย คำพระท่านบอกว่า วิสาสะปรมายติ คนไปกราบไปไหว้คนไปเดินหาประชาชนมันก็จะมีความคุ้นเคย เป็นญาติ ก็จะเข้าอกเข้าใจกันมีความผูกพันกัน เมื่อมีความคุ้นเคยเข้าอกเข้าใจก็จะรู้ซึ้งถึงปัญหาประชาชน รู้จิตใจประชาชน ถ้าอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปกราบไหว้ไม่จำเป็นต้องเลือกตั้งก็รู้จากการอ่าน รู้จากการบอกเล่ามันไม่สู้รู้จากการเป็นญาติ วิสาสะปรมายติจะรู้จะเข้าถึง เพราะฉะนั้นเราจึงเชื่อมั่นว่าถ้าได้ผู้บริหารประเทศมาจากการเป็นญาติกับประชาชนเนี่ย เราเชื่อมั่นว่า ท่านจะรู้ และเข้าใจแล้วก็มีความผูกพัน ประการต่อมาก็ยึดโยงเพื่อให้บริหารแล้วต้องรับผิดชอบกับประชาชน ถ้าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาเป็นนายก คุณจะเป็นแล้วยังไงคุณก็ต้องกลับไปหาประชาชน ยังไงประชาชนก็ต้องพบคุณ คุณทำดีทำชั่วทำชั่วทำชอบ คุณก็คือหลักความรับผิดชอบกับประชาชนมันจะเกิดมากกว่าคนที่ไม่ได้มาจากผู้แทนราษฎรเราเชื่ออย่างนี้ เพราะนั้นนี่หลักการยึดโยงนี่มันมีคุณูปการอีกหลายเรื่อง ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนยอมรับ ที่ตำหนิติติงกันฟากโน้นนี่ ก็เพราะว่าไม่ได้ยึดโยงเท่านั้นแหละที่เราตำหนิติติงเพราะนั้นคนยึดโยงกับคนไม่ยึดโยงนี่ท่านฟังอภิปราย2 วันประธานรู้ สิทธิคนพิการสิทธิคนแก่สิทธิชุมชนไปตัดเขาได้ยังไงด้วยอารมณ์โกรธ แต่คนที่ยึดโยงกับประชาชนตัดลงคอไหมนี่กับคนพิการน่ะ สิทธิคนพิการสิทธิชาวบ้านสิทธิสำหรับเด็ก ตัดด้วยเหตุผลว่าน้อยเนื้อต่ำใจนี่ยึดโยงไม่ยึดโยงมันพิสูจน์กันตรงนี้ ถ้าคนยึดโยงทำไม่ได้หรอกท่านประธานครับกลับไปบ้านก็ถูก ประชาชน ด่านี่ ลงเลือกตั้งคราวหน้าเขาก็ไม่เลือก นี่คือคุณค่าของความว่ายึดโยงเราถึงอยากได้นายกรัฐมนตรีที่ไปจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แน่นอนครับ หลายท่านก็อาจจะหยิบยกขึ้นมาว่าในอดีต ก็มีนายกรัฐมนตรีหลายท่านที่ไม่ได้มาจากประชาชน ไม่ได้เป็นผู้แทน ก็เป็นผู้แทนที่ดีได้ ใช่ครับ การเป็นผู้แทนที่ดีหรือนายกที่ดีเนี่ย บอกว่าสร้างคุณูปการให้กับประชาชนเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเป็นเรื่องที่ต้องไปดูอย่างลึกซึ้งมาก โดยภาพรวมเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจท่านอาจจะบอกว่าดีอ่ะ นายกคนนั้นเศรษฐกิจดีโน่นนี่นั่น แต่ไปดูจริงๆแล้วความเหลื่อมล้ำไปดูจริงๆแล้วมรดกที่ทำให้ชาวบ้านเขาต้องถูกเบียดถูกบังออกจากผลประโยชน์นี่มันเยอะ เพราะฉะนั้นการจะดูว่านายกรัฐมนตรีใครดีไม่ดีเนี่ยผมว่าต้องไปลงดูรายละเอียดมากๆและที่สำคัญที่สุดต้องถามประชาชน ถามประชาชนว่าเขาชอบเขาพอใจไหม ประเมินสิประเมินเมื่อไหร่ประเมินจากการเลือกตั้งสิ นี่บางคนบอกว่านายกในอดีตก็มีคนสืบทอดจากพี่สู่น้องน้องกำลังจะสู่ลูก ก็ใช่อ่ะ แต่สืบทอดโดยประชาชนให้เขาสืบทอด ประชาชนพอใจให้เขาสืบทอดก็เอาสิ แล้วทำไมประชาชนพอใจก็แสดงว่าทำประโยชน์ให้เขา นี่คือคุณค่าของความว่ายึดโยงเพราะนั้นนี่คนที่ไม่ได้มาจากนายกที่ไม่ได้มาจากผู้แทนราษฎรเนี่ย อาจจะมองว่าดีแต่ต้องไปถามชาวบ้านว่าเขาดีไหมสำหรับเขา ดีสำหรับเราหรือดีสำหรับชาวบ้าน ถ้าดีสำหรับชาวบ้าน ต้องลงไปเลือกตั้งดู แต่ถ้าดีสำหรับพวกเราอีกคนชั้นหนึ่งที่ไม่ไปเลือกตั้งอาจจะหลงรูปจูบภาพว่าดี เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเรายังเชื่อมั่นว่า จะดีไม่ดีต้องไปถามคน ที่ประชาชนเขา ถามยังไงก็เลือกตั้ง เพราะฉะนั้น นายกที่มาจากการเลือกตั้ง จึงเป็นนายกที่จะต้องผ่านทั้งกระบวนการตรวจสอบก่อนเข้ามา แล้วออกไปจากนายก ก็จะต้องได้รับการประเมินจากประชาชนได้ แต่คนที่ไม่ได้มาจากผู้แทนราษฎรนี่ ไม่นะฮะท่านประธานครับ ลอยมานะ ออกไปก็ไม่นอนอยู่บ้านไม่สนใจแล้ว เลือกตั้งคราวหน้าก็ใครเลือกก็ไปเลือกกันเอง ชาวบ้านไม่ได้ให้คะแนนคุณอ่ะ แต่วันนี้กำลังจะมี มิติที่เรากำลังอยากจะประเมินนายกในอดีตลองดูสิ ในการเลือกตั้งครั้งหน้าดีไม่ดีที่ชอบว่ากันเนี่ย ประชาชนเขาจะเลือกไหมอันนี้คือเราอยากให้เกิดอย่างนี้ ท่านประธานครับเอาละ สำหรับเหตุผลที่เราอยากจะให้นายก มาจากผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็พูดกันมากผมก็จะสรุปเท่านี้ แต่เวลาที่เหลือที่ผมอยากจะพูดมากๆก็ได้ความเข้าอกเข้าใจกันว่า สภาวันนี้ประชุมกันทั้งสองสภาเนี่ย แล้วก็ มีการกระทบกระทั่งกันแหละ ก็ได้เห็นอารมณ์การน้อยเนื้อต่ำใจกันขึ้นมา แล้วก็นำมาสู่การประเมินว่าวันนี้จะผ่านไม่ผ่านสีร่างเนี่ย ถ้าฟังการอภิปรายมาถึงขั้นนี้นะท่านประธานที่เคารพครับ ผม มั่นใจว่าตกทั้งสี่ พวกผมก็จะยกมือผ่านทั้งสี่ แต่มั่นใจว่าตก ตกเพราะอะไรครับ เสียงส่วนใหญ่อยู่ฟากโน้น วันนี้ท่านประกาศชัดเจนเลย ว่าไม่รับทั้งสี่ร่าง ก็เป็นสิทธิ์ของท่าน เคารพท่าน ถ้าหากว่าท่านได้คิดพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้ว ท่านไม่ลง ให้พวกผมก็ไม่ว่า แต่สิ่งซึ่งอยากจะคิดและก็อยากจะฝากบอกว่า ถ้าฟังแล้วท้ายๆมาเนี่ย เหตุผลที่ท่านบอกว่าท่านจะไม่รับ เพราะ ถูกตบกะโหลกบ้าง ถูกตบหัวแล้วลูบหลังบ้าง ถูกเหน็บแนมบ้าง ถูกต่อว่าต่อขานบ้าง ก็เห็นใจท่านนะครับจริงๆก็เห็นใจเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันมีความจำเป็นอะไรเพื่อนสมาชิกฝากผมถึงต้องพูดแบบนั้น ถ้าจะขอโทษได้ก็จะขอแต่จะบอกว่า ถ้ามันจะตกด้วยเหตุผลด้วยอารมณ์แค่นี้เนี่ย ตกด้วยอารมณ์น้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ยกมือให้เพราะอารมณ์โกรธ อารมณ์แค้นอารมณ์ ที่ไม่ สบอารมณ์กันเนี่ย เรื่องนี้มันจะน่าผิดหวังสำหรับประชาชนนะ ผมอยากให้แยกแยะเวลาที่เหลือแยกแยะว่า อะไรคืออารมณ์ที่ท่านเจ็บ อะไรคือเหตุผลที่ประชาชนควรได้รับ ถ้าหากว่าประชาชนจะได้ประโยชน์ ท่านก็ลง ถ้าความเจ็บส่วนตัวแยกไว้ว่ากันทีหลังได้ไหม หรือถ้ายัง ตัดใจไม่ลงเนี่ย อารมณ์เนี่ยเอามาพูดเป็นเหตุว่าไม่ลงนี่ ก็ควรเก็บไว้นะไม่ควรพูด พูดปั๊บเป็นเด็กทันทีนะ จากวุฒิสมาชิกจะกลายเป็นทิฏฐิสมาชิกเลยนะ วุฒิสภาจะกลายเป็นทิฏฐิสภาเพราะนั้นดึงกราบเรียนท่านว่า เราเก็บบังไว้เถอะความเจ็บความแค้น ทีนี้ทำไมถึงผู้แทนถึงไปพูดแบบนั้น หลายท่านก็อาจจะเกินเลย อาจจะออกรุนแรงหน่อย ผมกราบเรียนด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับด้วยความเข้าใจเพื่อนสมาชิกผู้แทนนะครับว่า คนที่เป็นผู้แทนราษฎรนี่มันเป็นเงาสะท้อนประชาชน อารมณ์ที่เอามาลงที่นี่ มันไม่ต่างจากอารมณ์สังคมที่ลงกับท่านหรอก ถ้าท่านสดับตับฟังข้างนอกดูโซเชียลดูอะไรก็แล้วแต่ อารมณ์สังคมที่มันมีต่อท่านน่ะ ไม่ต่างจากผู้แทน ถ้าประชาชนมีอารมณ์เครียดแค้นชิงชัง เราจะมาเยินยออยู่นี่เราทำไม่ได้ สิ่งซึ่งเรายึด คนเป็นทำหน้าที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย จะรักจะโลภจะเป็นเพื่อนเป็นฝูงอะไรก็แล้วแต่ เรายึดประโยชน์ยึดอารมณ์ประชาชน นิคันเห นิคันหาละหัง ปักคันเหปักคันหาละหัง พึงยกย่องบุคคลที่ควรยกย่อง พึงทับถม บุคคลที่ควรทับถม นี่ พอมันคิดอย่างนี้แล้วนี่ ผู้แทนมันก็แยกแยะไม่ออก ถ้าประชาชนบอกว่าต้องยกย่องคนนี้ ก็ต้องยกย่องนะ ถ้าคนอย่างนี้ต้องทับถมนี่ ผู้แทนก็ต้องทำอย่างนั้น ทีนี้นี่เป็นเหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สองเนี่ย ทำไมผู้แทนถึงพูดแบบนั้น หลายท่านเป็นคนมีเกียรติยศชื่อเสียงสูงส่ง เคยรับราชการระดับสูงมา ยศสูงส่งมาก เรานับถือท่านนะผมเคยพูดที่นี่หลายครั้งนะ สังคมก็นับถือไม่มีใครติเลย แต่พอท่านมาที่นี่ปั๊บ มันเข้าคำพระเลย อนิจจาหิจราศรัทธา ศรัทธาเป็นของไม่เที่ยง วันหนึ่งท่านอยู่ตรงนี้ เขาก็ศรัทธาและรัก พอท่านมาผิดที่ผิดวิธีการศรัทธามันก็หาย นี่ถึงหลักธรรมะ อนิจจาหิจราศรัทธาเพราะนั้นหลายคนยังติดอยู่ในยศเดิมติดอยู่ในของเดิมแต่วันนี้ท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้นถ้าท่านไม่มาอยู่ที่นี่เขาอาจจะยกย่องชมเชยท่านผมก็เคารพท่าน แต่ อนิจจาหิจราศรัทธานี่ไม่ได้ใช้เฉพาะพวกท่านนะพวกผมก็ใช้นะ วันนี้เป็นผู้แทนราษฎร พี่น้องประชาชนนิยม มีคนไหว้ วันหนึ่งพวกผมสอบตก หมดสถานะนี้ศรัทธาก็หายเดินผ่านเข้าบ้านเขาไม่ไหว้ พวกผมก็ต้องยอมรับนะ ไม่ใช่ว่าติดยึดและจมไม่ลงนะเพราะฉะนั้น ข้อนี้นี่ ท่านต้องคิดว่า อดีตอาจจะยิ่งใหญ่ พอมาที่นี่ มันไม่ใช่ เพราะเราถึงอยากแก้ไงถ้าแก้แล้วปั๊บไม่แน่อาจจะดีนะครับอันต่อมาท่านประธานที่เคารพครับที่ผู้แทนราษฎร จำเป็นต้องมีอารมณ์แบบนั้นเนี่ย พอรู้ว่าการแก้รัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยครั้งนี้เนี่ย จากที่เราเคยแก้มาแล้วมันตกมันไม่ได้รับ วันนี้เท่าที่ฟังมาเนี่ย ก็ดูเหมือนจะมีเจตนาว่าจะไม่รับ พอรู้ว่าเจตนายังไงก็ไม่รับ การอธิบายอะไรต่างๆทั้งหมดในสภานี่เหตุผลที่ท่านยกมานี่ มันจึงเป็นเพียงกรรมที่จะชี้เจตนา เพียงกรรมที่จะชี้เจตนา ถ้ารู้วันนี้อะไรทุกอย่างนี่เป็นการชี้มันบอกว่าเจตนาแล้วเจตนาของท่านหรือเจตนาคนอยู่ข้างหลังท่าน ผู้แทนก็มีอารมณ์ ก็อาจจะหลุด ก็อาจจะว่าท่าน อันนี้ต้องเข้าใจ แต่อย่างไรก็ตามท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้นี่ หลักที่พวกเรายึดผู้แทนราษฎรนี้ ก็คือหลักที่ให้เกียรติกันพอสมควร แล้วก็แต่สิ่งมากกว่าการให้เกียรติ ก็คือเราอยากได้ระบบที่ดี ไว้กับบ้านเมือง เราอยากได้โอกาสให้กับพี่น้องประชาชน จึงเสนอเข้ามา แม้รู้ว่ามันจะไม่ผ่าน แม้รู้มันจะยาก แต่เชื่อว่า6 เดือนก่อนไม่ผ่าน6 เดือนก่อนเรารู้ ท่านพูดแบบนี้ แต่วันเวลาที่ผ่านมา6 เดือนนี่ บริบท สังคมเปลี่ยน ปัญหาบ้านเมืองมันสะท้อนให้เห็นชัดเจน รัฐธรรมนูญฉบับที่ว่ามา หรือประชามติที่ชาวบ้าน ยกให้ท่าน ซึ่งก็มีการโต้เถียงประชามติปลอมอะไรก็ว่ากันไป ประชามติซึ่งทำมาแล้ว10 กว่าปี วันนี้นี่ เราเชื่อว่า เราตระหนักและเห็นชัดเจนแล้วว่า มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เมื่อเปลี่ยนแปลงไปแล้วท่านได้ฟังเสียงประชาชนมากขึ้นแล้วนี่ เราก็เชื่อว่ามีความหวังว่าท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงด้วยเห็นแก่บ้านเมือง ท่านสมาชิกเจ้าของร่างที่นั่งอยู่บนข้างบนประธานโทษขอเอ่ยนามตัวแทนประชาชน ท่านสมชัยนี่ ผมก็ถามท่าน ท่าน ไอ้172หรือ272นะ272นี่มันเขาตกทีแล้วนะท่าน เอาไปอีกเหรอ ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ เที่ยวนี้เราขอเอาเสียงประชาชน มากันเป็นชัดเจนแล้วนี่ก็จะเอาไปยื่นอีก ก็เชื่อว่าประชาชนน่าจะมีคุณค่า เผื่อท่านเห็นความพยายามของเราเห็นเจตนารมณ์ของประชาชนความมุมานะของประชาชน อาจจะมีโอกาสอาจจะผ่าน เรามาวันนี้ด้วยความหวังนี้ ไม่ใช่ว่าเราแก้ทั้งปีทั้งชาติทำไมต้องแก้แต่รัฐธรรมนูญไม่ใช่ ด้วยเราหวังว่า เวลาและบริบทที่เปลี่ยนไปน่าจะทำให้ความหวังและเปลี่ยนใจท่านอะไรดีๆหลายขึ้นอยากจะดีขึ้น ท้ายที่สุดครับท่านประธานครับ แม้ว่าเราจะรู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย เราไม่ยอมรับมาแต่ต้น วันนี้ก็ยังไม่ยอมรับ แต่ การไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ยอมรับกติกาฉบับนี้เนี่ย ท่านจะบอกให้เราปิ้งปลาประชดแมวหรือตายประชดป่าช้านี่ ไม่ต้องเข้ามาอีกคราวหน้านี่ ถ้าไม่ชอบอย่างนี้อย่ามาอีกคราวหน้านี่ ไม่ได้หรอกครับ แม้รู้ว่า แย่เรายิ่งอยากเข้ามา แก้นี่แหละ เรายิ่งรู้ว่าปิดกั้นประชาชนเรายิ่งจะต้องบุก เรายิ่งจะต้องดันด้นเข้ามาให้ได้ มาเพื่อจะพูดกับคนที่ปิดกั้นประชาชนเนี่ย มาพูดกับคนที่เขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้ เพราะนั้นไม่ต้องบอกหรอกครับคราวหน้าเนี่ยประชาชนให้มาเรามาอยู่แล้ว แต่ประชาชนไม่ให้มาเราก็มาไม่ได้คนที่จะบอกเรามาไม่มาคือประชาชน ไม่ใช่คนอื่น เพราะนั้น ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าฝ่ายเราได้ อธิบายด้วยเหตุด้วยผลเต็มที่ มีอารมณ์ปนไปบ้าง ด้วยมันได้รับ มาจากประชาชนจากสังคม ก็ ต้องขออธิบายกันให้เข้าใจตามนี้นะครับก็หวังว่าเวลาที่เหลือนี่ จะรับไม่รับ ผ่านไม่ผ่านตกไม่ตก ผมคงไม่ต้องไปคุกเข่า แล้วก็วิงวอน หรือไปใช้คำหวานกับท่านหรอกทำไม่ได้ นะ อำนาจประชาชนต้องได้มาด้วยการพูดจาแบบนี้ ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย แล้ว ประชาธิปไตยไม่เคยได้มาด้วยการคุกเข่า เราจำเรารู้ เราก็จะต้องได้มาด้วยวิธีการแบบนี้ มันไม่ได้เกินเลยมันไม่ได้เกินกว่าเหตุกว่าผล เพราะนั้นเราขอยึดหลักนี้ต่อไปขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่าน